นายอาร์ต คำที่สอง อ่านว่า
ไม่รู้ครับครู
เฮ้ยที่หน้าเธอนี่ภาษาจีนเต็มหน้าเลยนะครูมองไปคิดว่าเธอจะอ่านได้อะ
คำนี้อ่านว่าวอ แปลว่าฉันครับ ปิดเทอมจะไปไหนบ้างวะเนี่ย
ไปขอนแก่น
ไปทำอะไร
กลับไป หาเพื่อน
นักเรียนทุกคนเตรียมทำความเคารพครูอย่างสุดซึ้งจากก้นบึ้งหัวใจสวัสดีครับ
เนี่ยเราต้องอยู่กันได้นานครูถึงรักนักเรียนไง
ครูคะ นี่มันไม่ใช่วิชาเพาะชำนะคะ
ถูก
แล้วก็ไม่ใช่วิชาภาษาอังกฤษ
ก็ใช่ไง
แล้วก็ไม่ใช่ภาษาไทยด้วยนะคะครู
ก็ไม่ใช่
นี่มันภาษาจีนของอาจารย์เจ้านะคะ
ครูเจ้าเขาไม่อยู่วีซ่าเขาหมดเขาก็ต้องไปต่อครูสอนได้คุณครูมีวิธีง่ายๆเลยคำแรกค่ะจดตามเลยนะคะ
ครับ
นายอาร์ต คำนี้อ่านว่า
ไม่รู้ครับครู
เธอจะไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ทำไมผมต้องรู้อ่ะครู
ก็หน้าเธอจีนขนาดเนี้ย
หน้าจีนก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นคนจีนนะครู
เนี่ยบอกว่าครูเข้าใจเธอผิดมาตลอดนะเนี่ยครูนึกว่าพ่อแม่เธอเสือผืนหมอนใบเลยนะเนี่ย
คำนี้อ่านว่าห่าวครับ แปลว่าดี
ไม่น่าเชื่อเลย ไปต่อค่ะ นายอาร์ต คำที่สอง อ่านว่า
ไม่รู้ครับครู
เฮ้ยที่หน้าเธอนี่ภาษาจีนเต็มหน้าเลยนะครูมองไปคิดว่าเธอจะอ่านได้อะ
คำนี้อ่านว่าวอ แปลว่าฉันครับ
เธอได้อีกแล้วเหรอนายดา
อากงจะสอนผมตอนเด็กๆเสมอครับ
คำต่อไปค่ะ นายอาร์ต
ครูจะแวะมาหาผมเลยบ่อยๆผมบอกผมไม่รู้ผมไม่ใช่คนจีน
ถ้ามีขีดอย่างนี้3ขีดขึ้นมาอ่านว่าอ้ายครับ
อีกแล้วอะ
แปลว่ารัก
เฮ้ย
วออ้ายนี่ฉันรักเธอเหลือเกิน
เฮ้ย นายดา
ครับผม
เธอทำให้ครูประทับใจมากเธอนายดา
ครับผมเรื่องธรรมดาครับครู
ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นล่ะ
ไอซิเตรุ
เวียดนามได้ไหม
ตอยหยิวเอ็มครับผม
ตุรกีได้ไหม
เซนีเซวิโยรัม
อุ้ย เธอรู้ได้ยังไงอะ
คุณป้าก็ได้สามีเป็นคนตุรกีเหมือนกันครับผม
เธอนี่เป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าใช้คนรอบข้างเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้นายอาร์ตอย่าทำให้ครูเสียใจขอคำว่าฉันรักเธอเป็นภาษาอีสาน
ค่อยหักเจ้า
ทุกคนปรบมือ เก่งมาก้
โอ ครูครับใครก็พูดได้อย่างเงี้ยภาษาอีสานเนี่ยคอยมักเจ้า
ครูว่าภาษานี้สนุกกว่าพูดคำว่าคอยมักเจ้า10 ครั้ง1 2 3
คอยมักเจ้า
ค่อยมักเจ้า
คอยมักเจ้า
ค่อยมักเจ้า
มักเจ้า คอยมักเจ้า
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า